ป๊าด พี่น้องมึงเอ้ยนี่ เบิ่งมีแต่หน่วยใหญ่ๆ นี่ เบิ่งติล่ะนี่ สองหน่วย เต็มมือ สองมือเลย พอดีมือมับ เพิ่นว่า เนี่ย เบิ่งเนี่ย ตรงกลางก็มีเด้พี่น้องเอ้ย นี่ เก็บให้หมดเลยล่ะ เดี๋ยวมันสิบ่พอ นี่ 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 เหลื่อมม่องๆ อยู่นี่ เห็นบ่ อันนี้แบบว่าบ่มีสารพิษหยังเด้อค่ะนี่ มันก็มีแมงนั่นล่ะ เห็นบ่นี่ ก็จั่งว่าปลอดสารพิษเนาะ เนี่ย มันก็มีแมงคือกันค่ะ แต่ว่ามันก็ดกคือเก่า แมงก็สิมีกินแน่ล่ะ มันบ่เป็นหยังดอกนี่ เอาถิ่ม กัด เอาถิ่มเลยค่ะพี่น้อง บ่ต้องเสียดาย โยนถิ่มใกล้ๆ กะต่าบักใหญ่หนึ่ง กะต่าก็ใหญ่ก็หนักดีเด้ นี่ เก็บให้หมดเลยค่ะนี่ อันนี้เพิ่นก็สิเก็บ เมื่อกี้เพิ่นเก็บไปกินแน่เด้อค่ะ เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นสะออน เพิ่นก็เลยเอาไปกินนำแน่ นี่ เบิ่งติล่ะ นี่ หน่วยน้อยๆ ดอกเพิ่นก็ยังออกอยู่เด้อค่ะพี่น้อง นี่ นั่น แมงหยังวะ เว้ย อันนี้มันมาดูดไอ้หยังก็ เขาเอิ้นหยัง เกสร เออ นึกว่าแม่นแมง งามคัก เห็นบ่ ทางใต้มีบ่ล่ะ เบิ่งก่อน ยัง ยัง บักแตงพวงมันสิบ่ห้อยคือไอ้บักแตงผสมเนาะ เบิ่ง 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 เบิ่งนี่ ป๊าด หน่วยเพิ่นก็งามพร้อมเลยค่ะ เบิ่ง โอ้ย เบิ่งเนี่ย อันนี้มันใหญ่สุดแล้วเด้ค่ะนี่ เนาะ มีใหญ่อีกบ่ มีใหญ่อีก ป๊าด เดี๋ยวก่อน หาก่อน นี่ นี่ เบิ่ง เบิ่ง แม่นบ่ อีพ่ออีแม่บักแตงเลยเด้นี่ค่ะ นี่แม่มัน <laughs> นี่ เก็บให้หมดเลย เอาไปกินกับอิหยังก็ได้เด้อค่ะ กินกับป่นก็ได้เนาะค่ะ ตำบักแตงก็ได้เนาะค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานก็ได้ กินได้หมด อันเมื่อกี้เพิ่นมีคนถาม เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยกิน มันคือบักแตงหยัง เพิ่นว่า เพิ่นว่ามันกินกับอิหยังก็ กินกับลูกชิ้นได้บ่ เพิ่นว่า กินได้ มันก็คือบักแตงทั่วไปล่ะค่ะ เนี่ย กรอบนิ่มคือกัน แต่ว่ามันจะนิ่มกว่าตัวนั้น บักแตงผสม มันแบบว่ากัดเข้าไปแล้วมันนึบๆ นึบๆ เล็กน้อยเนาะ เออ เนื้อหลายกว่า นี่ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ล่ะค่ะนี่ มันเป็นติดเป็นพวงเลยค่ะนี่ นี่เบิ่งเบิ่ง โอ้ย นี่ เบิ่งติล่ะ มันถึงมันสิใหญ่ แต่ว่ามันก็สั้น บ่เป็นหยังค่ะ กินได้คือเก่า <laughs> นี่ค่ะ ว่าสิกินให้เบิ่ง เมื่อกี้กินไปแล้วหน่วยหนึ่ง หวาน เอาหน่วยน้อยๆ ดีกว่า ยิ้มไปหน่อยไหม นี่ หักให้เบิ่งก็ได้ค่ะ เบิด นี่ เม็ดเพิ่น อันนี้หักน้อยๆ เพราะว่ายิ้มแล้วนะคะ กินเบิ่ง สิกินให้เบิ่งสดๆ เพราะว่าเก็บออกจากต้นนะคะ สุดยอด ดีมั้ย
กินไปแล้วเนาะ กินข้าวมัน
พอดีละ เฮาพักบ่าย กินบักแตงไปก่อน เดี๋ยวมันหิวข้าว <laughs> อุ้ย เบิ่งหน้าเพิ่น แซ่บแฮงเนาะ ฟินเลยบ่ เดี๋ยว ฟินน่ะ <laughs> มา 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 เข้าเรื่อง เข้าเรื่อง อันนี้ต้นนี้มันยังน้อยๆ อยู่ ฮะ สิเก็บผสมไปเลยเด้อค่ะ เก็บเลยเนาะพวกเนาะ เก็บทั้งอันบักแตงผสม เก็บทั้งบักแตงพวงแล้วค่ะ เนี่ย สิพอเขาบ่แล้ว เพราะว่ามันบ่ทันได้ใหญ่สุดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นอยากได้ก็เลยจัดให้เพิ่นเลยค่ะ นี่ นี่โบ หน่วยน้อยเพิ่น ห้อยเฮียงกันอยู่นี่ หนึ่ง ดอกก็มี หน่วยน้อยๆ ก็มี พุ้น กำลังขึ้น อันนี้เด้อค่ะนี่ พวงหนึ่งน้อยๆ เนี่ย จิ้มกันอยู่แล้วค่ะ นี่ อันนี้มันก็เป็นปกติแล้วค่ะ เพราะว่ามันบ่มีสารเคมีเนาะ มันก็จ๋อแน่ละค่ะเนาะ อันนี้เพิ่งเก็บรอบแรก อุ้ย แฝด เก็บมันบ่
บ่ต้องเก็บ
เออ เสียดายเนาะ เอาไว้ให้เพิ่นใหญ่ก่อน อันนี้ก็เก็บแน่จักหน่อย พี่ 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 โบ นี่ อุ้ย เห็ดของเพิ่นหา
อะไร
อุ้ย
มันต้องเป็น
นี่ อยากให้พี่น้องเห็นแฮง จับเพิ่นหักเลย กรอบคัก เบิ่งแน่นี่ โอ้ย หักเปาะ เนี่ย อุ้ย ตั้งสามหน่วยเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่ง อีปอย อีแม่ พอดี พอดีกิน จ้า <laughs> เบิ่งทางใต้ บ่ บ่ บ่มี นี่ อันนี้เป็นบักแตงลูกผสม หน่วยเพิ่นมันสิแตกต่างกันเด้ อันนี้ที่เขากินเป็นประจำเนาะ ที่เขาไปขายในตลาด อ๋อ เว้าถึงตลาด เพิ่นบอกว่าเมื่อกี้ ชาวบ้านที่เพิ่นมาเมื่อกี้ เพิ่นว่าในตลาดคือบ่ค่อยขายเลย เพราะว่าอันเขาเจ้าบ่ทันได้ฮู้เนาะ เขาเจ้ากำลังสิเริ่มไปปลูกนี่ล่ะจ้ะ นี่หน่วยเพิ่น อันนี้ที่เฮากินทุกมื้อ ปลูกในขี้ดิน เพิ่นว่าในขี้ดินดก ในกล่องก็แฮงดก <laughs> อันนี้มันบ่ทันได้ถึงปานใดนะคะ บ่ทันได้ใหญ่ เบิ่งนี่ ดกคือกัน เบิ่ง เบิ่ง โบ โบ เบ้ย นี่ ต้นหนึ่งห้าหน่วย นี่หน่วยน้อยๆ ก็ยังออกอยู่ ยังออกบ่สุดเลย นี่ค่ะ สิเก็บไปเลยค่ะ บ่ต้องให้เพิ่นออกหน่วยมาใหม่เนาะค่ะ เก็บได้หลายรอบค่ะ ปลูกเทื่อนึงนี่ เบิ่งติล่ะนี่ต้นหนึ่ง พุ้นทางใต้ พุ้น เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อุ๊ย บักหลาย
อันนี้เก็บได้จักรอบ
ได้ห้ารอบพุ้นแหล้ว เออ ก็เบิ่งแน่หน่วยมันเห็นบ่ จี้มันอยู่ เก็บได้อีกติ
เขากำลังออกมาเรื่อยๆ เนาะ
แม่น อันนี้คือเฮาต้องเบิ่งมาเติมน้ำเติมปุ๋ยเพิ่นเนาะ อุ้ย ลืมเก็บนั่น นี่ ต้นนี้ ต้นนี้ก็สามหน่วย ฮะ
ปุ๋ยเปลืองบ่
บ่ บ่ได้เปลืองหยังดอก <laughs> เติมเทื่อเดียว เติมเทื่อเดียว อันเก็บเทื่อหนึ่ง บัดนี้เก็บแล้วเฮาก็ต้องมาเบิ่งก่อนว่าไอ้ปุ๋ยเพิ่นมันจืดมันจางบ่ เฮาเก็บไปแล้วเฮาก็ต้องมาเติมอีกคือเก่าแหละ แต่ว่าสิสลับกันไปเนาะ เติมน้ำเติมปุ๋ยเติมน้ำสลับกันไปเด้อค่ะ เฮาบ่ได้มาแบบมาเอาเวลาเอามาถางหญ้าอิหยังจั่งซี้นะ เฮาก็ปลูกถิ่มไว้แล้วก็ปล่อยถิ่มไว้แล้วก็แค่ย่างเบิ่งซื่อๆ นี่แหม มันบ่ได้ยากเลยนะ ง่ายกว่าอันในดินอีก ในดินนี่กว่าสิมาถางหญ้าอาทิตย์หนึ่งพุ้นน่ะ ทั้งสิเอาหญ้าทั้งสิเอาปุ๋ยใส่เนาะ เบิ่งนี่ มันดกคักแฮงเลยค่ะ มันกะปลูก นี่ ป๊าด เบิ่งพี่น้องนี่ โพดโพโพโลงานแฮงค่ะนี่ <laughs> ตายกูตายกะใบ <laughs> สุดยอดเด้อค่ะนี่ อีพลอยแม่ แค่ 10 กว่าต้นเนาะค่ะ เต็มแล้วเนี่ย นี่ค่ะ เบิ่ง เบิ่ง ต้นหนึ่งนี่ ต้นหนึ่งขนาดบ่สวยเด้อค่ะนี่ ขนาดบ่สวยก็ยังมีหน่วยให้เบิ่งนี่ ให้เฮาตั้งสามหน่วยพุ้นนะคะนี่พี่น้อง เก็บไปก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาแต่งใบมันเนาะ อย่าให้มันไอ้อันนี้กันนะ ให้มันญาดอาหารกันเนาะ นี่ อันนี้ก็ต้นเพิ่นก็คือสิบ่รอดอยู่ แต่ว่าก็ได้ <laughs> ตั้งสามหน่วยพุ้นเนาะ เบิ่งติล่ะ ขนาดส่ำนี้ นี่ ลืม เก็บเลย อุ๊ย ฟ้าวค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิเมือกันแล้วค่ะนี่ เพิ่นกินข้าวแล้วเพิ่นก็สิเมือแล้วค่ะ อุ้ย พ่อแม่ ป๊าด เบิ่งแหน่ อันนี้ก็มีหน่วยใหญ่คือกันเด้อค่ะ เบิ่งนี่ อันนี้บักแตงผสม อันนี้บักแตงพวงเด้อค่ะ หน่วยเพิ่น มืด พอดี พอดีคับปาก <laughs> น้องโบว่าเด้อค่ะเด้อ อัน อบต. ไอ้ตุกหยังเกาะน้องโบ หลายอยู่จ้ะคุณครู อันนี้สิมาเฮ็ดไอ้เก็บบักแตงให้เพื่อน เพิ่นสั่งคนละโล 2 โลนะคุณครู ครูเอาบ่บักแตง
ไม่ให้กินให้ดอก
ป๊าด เนี่ย หน่วยก็งาม คุณครูงามบ่ เออ หน่วยบักแตง
เดียวกัน คนเก็บน่ะงาม
แม่นค่ะ คนเก็บก็งาม เพิ่นว่า
คนถ่ายรูปงามอยู่เด้อ
แม่น คนถ่ายรูปก็งาม หน่วยบักแตงก็งามนะคะพี่น้อง
มันบ่มีบักพริก บ่มีสาก บ่มีครก บ่มีหยังสักอย่าง
จ้า เดี๋ยวหนูไปสั่งอันแม่ใหญ่วิตำให้เด้อค่ะเด้อ <laughs> เนี่ย มาต้นสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ วางก่อนมันหนัก เนี่ย อันนี้บ่แม่นบักแตงพวงเด้อค่ะ อย่าเข้าใจผิด อันนี้บักแตงลูกผสมเด้อค่ะ ก็สิคิดว่ามันเป็นพวงเนาะ ก็สิว่าอันบักแตงพวง <laughs> เก็บก่อน เพิ่นสิท่า อุ้ย ต้นสุดท้ายคือสิมาหลายแท้เนาะ บัดนี้เนาะ นี่ เนี่ยค่ะ 10 กว่าต้นเด้อค่ะนี่ เต็มกะต่าค่ะนี่ ว้าด เพิ่นสั่งมาก็จัดให้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูกินค่ะอาจารย์ โอ้ เป็นหยังเอาเลย
ใส่บักแตงพวง ว่าสิเว้าแหน่จักหน่อย อายเพิ่น <laughs> ว่าสิเว้าแหน่จักหน่อย แถมหน่อยๆ